รามีนยามานเด็กชายวัย สิบหก นะครับ เด็กม สี่ ที่ยึดตัวจริงชุดใหญ่ของบาร์เซโลนาและทีมชาติสเปนนะครับ และเป็นกำลังสำคัญเนี่ยพาทีมชาติสเปนเนี่ยคว้าแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่เยอรมนีได้นะครับ แน่นอนว่าไอเด็กคนนี้มันเป็นเด็กที่ไม่ธรรมดา เป็นเด็กที่มีของนะครับ เป็นเด็กที่คาดว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นนักฟุตบอลที่ดีสุดในโลกคนต่อไปนะ แต่ช่วงนี้ไอเด็กคนนี้มันปีมีกระแสนะครับ เป็นกระแสโหต่างๆนานานะครับ ก่อนเกมเนี่ย ก่อนที่ศึกยูโรจะเริ่มต้นนะครับ ยอดติดตามของอินสตาแกรมของรามินยามาลเนี่ยมีผู้ติดตามที่ประมาณ เจ็ด ล้านคนนะครับ และหลังจากจบศึกยูโรเนี่ยก็มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นถึง สิบ กว่าล้านคนนะครับ นั่นเท่ากับว่าเด็กคนนี้มันอยู่ในจุดที่กำลังสร้างชื่อเสียงให้คนทั่วโลกได้รู้จักเด็กคนหนึ่งนะเด็กอายุ สิบหก ที่ตอนนี้เพิ่งจะ สิบเจ็ด แล้วนะครับ แต่ไม่เข้าใจครับว่าทำไมประเทศไทยมันไปถึงขั้นนี้แล้วครับ ตอนนี้มีบุคคลคนหนึ่งนะครับ ก็โพสต์ประมาณว่าไม่รู้ไปเอาข่าวมาจากที่ไหนนะครับ ไม่รู้ว่ากลั่นกรองมาหรือยังนะครับ แต่สุดท้ายแล้วข่าวนี้มันก็ไม่ได้เป็นจริงนะครับ เขาโพสต์ประมาณว่าผมภูมิใจนะครับ น่าจะเป็นข้อความที่รามินยามานมันอาจจะพูดหรืออะไรสักอย่างนะครับ อาจจะไปเห็นในข่าวฟุตบอลปั่นๆอะไรประมาณนี้ แล้วก็อาจจะไปแคปมาอะไรประมาณนี้ เนื้อหาก็จะประมาณว่ารามินยามานก็จะพูดประมาณว่านะครับ ผมภูมิใจที่เกิดในประเทศไทยที่อยู่ใต้ร่มพระบารมีของในหลวง แม้กายหยาบของผมเนี่ยจะเป็นคาตาลัน แต่สีโลหิตของผมเนี่ยยังเป็นสีน้ำเงินแดงขาวอยู่เสมอ วงเล็บรามินยามานนักฟุตบอลทีมชาติสเปน แชมเปี้ยนยูโรเปียนคัพ คนไทยเกิดที่จังหวัดยะลา วงเล็บปิดนะ คือไปข่าวจากไหนวะเนี่ย อาจจะเป็นไปได้ว่าบุคคลคนนี้นะครับ อาจจะไปเจอข่าวในเพจฟุตบอลที่เขาเอามาปั่นนะประมาณนะครับ และอาจจะไม่ได้กลั่นกรองก่อนนะครับ ว่าเป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอมนะครับ และบุคคลนี้อาจจะมีชื่อเสียงนะครับหนึ่งนะ ก็เอามาโพสต์นะครับ จนเป็น <laughs> ทำให้เป็นข่าวที่มัน เป็นข่าว จนทำให้มันเป็นข่าวที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทย ทำไมไม่ ทำไมไม่ดูก่อน ทำไมไม่ดูก่อนครับ ประมาณประมาณนี้ สรุปแล้ว หลังจากนี้หากไปดู เพจฟุตบอลไหนที่มันปั่นๆก็อย่าอย่าเพิ่งไปก๊อปมานะครับ กลั่นกรองก่อนแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าขอให้กลั่นกรองก่อนนะครับ ค่อยเอามาลงนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวใจแหกแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ สุด สุดท้ายแล้วก็สรุปมาแล้ว ไอ้ ไอ้หนุ่มรามินยามัน มันไม่ได้เกิดที่ยะลานะ มันเป็น มันเกิดที่สเปนบาร์เซโลนานะครับ ถึงแม้พ่อแม่ของเขาไม่ได้มีเชื้อสายสเปนก็จริงนะครับ แต่ว่าการที่เขาเกิดที่สเปนก็สามารถมีสัญชาติสเปนและเลือกเล่นให้สเปนได้นะครับ หวังว่าเขาจะก้าวเป็นนักฟุตบอลที่ดีสุดในอนาคตได้นะครับ รามินยามาน สุดยอดครับข่าวนี้